อีกเรื่องนึงที่ต้องติดตามก็คือผลกระทบจากพายุเซนกาซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนจำนวนมาก
แม้ว่าพายุมู่หลานจะไปแล้วแต่ว่ามวลน้ำเนี่ยยังคงอยู่ค่ะ
โดยเฉพาะชาวสกลนครและ
โดยเฉพาะที่จังหวัดน่านนะคะเมื่อช่วงเช้านี้ค่ะ
ที่นะครับวันนี้
มวลน้ำเนี่ยอำเภอเวียงสา
สวัสดีครับ พวกเรา Water Duck มาจากโรงเรียน Thatnaraiwittaya ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ เครื่องเตือนภัยน้ำท่วมอเนกประสงค์ครับ โดยมีคณะผู้จัดทำดังนี้
ผมนายโชครวเพชร ผมนายเทพจองบุตรดี
และผมนายภูมิธรรมพุทธิสายครับ ที่มาและความสำคัญ เมื่อพุทธศักราช 2560 ครับได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น ก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ของจังหวัดสกลนครทำให้เกิดความเสียหายทั้งทางด้านชีวิต ทรัพย์สิน และเศรษฐกิจครับถ้าในตอนนั้นนะครับ เรามีเครื่องอะไรสักอย่างที่สามารถเตือนภัยเราได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้ขึ้น ก็จะไม่ทำให้เกิดความเสียหายมากเท่านี้ครับ พวกผมก็เลยได้คิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ นั่นก็คือเครื่องเตือนภัยน้ำท่วมอเนกประสงค์หรือว่า Water Duck ครับ ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาแผนการรับมือภัยพิบัติในระดับพื้นที่ และเพื่อศึกษาพลังงานที่ได้จากพลังงานแสงอาทิตย์ ที่เรานำมาประยุกต์ใช้กับโปรเจกต์นี้อีกด้วยครับ
อุปกรณ์ที่เราจะใช้ครับ จะมีแผงโซลาร์เซลล์ control charger และแบตเตอรี่ ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทำงานของเรา บอร์ด Arduino MCU Relay Ultrasonic และมอเตอร์ครับผม โดยหลักการทำงานของ Water Duck ครับ จะผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ โดยอัลตราโซนิกครับจะวัดระดับน้ำทุกๆ 2 นาที สามารถดูได้จากแอปพลิเคชัน Line และถ้าหากระดับน้ำครับถึงแถบสีเหลืองจะแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Line เป็นระดับที่ 1 หรือระดับเฝ้าระวังครับผม หรือถ้าหากครับระดับน้ำสูงขึ้นถึงแถบสีแดง จะแจ้งเตือนระดับที่ 2 หรือเตรียมอพยพครับผม ต่อมาก็จะเป็นมอเตอร์เก็บตัวอย่างน้ำซึ่งจะทำงานทุกๆ 10 โมงของทุกๆวัน สุดท้ายครับก็จะเป็นมอเตอร์บำบัดน้ำเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำ3 ชั่วโมงครับจะทำงาน 1 ชั่วโมง โดยจะทำงานในเวลา 12 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ
ครับ ขั้นตอนการทำงานครับโซลาร์เซลล์นะครับจะเก็บพลังงานแสงอาทิตย์มาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าครับ และจะส่งกระแสเข้าไปที่ control charger เพื่อจะให้ control charger ครับชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่ทั้งสองก้อน หลังจากนั้นครับแบตเตอรี่จะจ่ายไฟผ่านสวิตช์ไปที่โมดูลแปลงไฟ 5 โวลต์เพื่อที่จะใช้เลี้ยงบอร์ด Arduino Node MCU ครับ และบอร์ด Arduino Node MCU จะจ่ายไฟให้อุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ครับ 1 ครับ อัลตราโซนิกครับเพื่อใช้วัดระดับน้ำและ2 รีเลย์ครับเพื่อใช้ควบคุมมอเตอร์ทั้ง 3 ตัวครับ สรุปผลการดำเนินงานนะครับ จากการที่เรานำเครื่องเตือนภัยน้ำท่วมอเนกประสงค์นะครับ มาใช้วัดระดับน้ำพบว่าประสิทธิภาพใช้งานได้จริงครับ คือสามารถแจ้งเตือนผ่านระบบไลน์ได้ทั้ง 2 ระดับครับ คือระดับสีเหลืองครับ ระดับเฝ้าระวัง และระดับสีแดง ระดับเตรียมอพยพครับ และยังมีตัวกังหันและตัวเก็บตัวอย่างน้ำครับ ที่สามารถใช้ได้ตามเวลาที่กำหนดได้ครับ
จุดเด่นของโปรเจกต์นี้นะครับนั่นก็คือความอเนกประสงค์ของตัวเครื่องครับ และเราก็ยังใช้พลังงานที่มาจากแสงอาทิตย์อย่างเดียวครับ ที่นำมาใช้กับตัวเครื่อง โดยเราไม่ได้ต่อพลังงานจากแหล่งพลังงานอื่นครับ
ประโยชน์ของโปรเจกต์นี้นะครับ Water Duck ของเรานะครับ สามารถเตือนภัยน้ำท่วมได้บำบัดน้ำได้ และสามารถเก็บตัวอย่างน้ำได้ครับผม
เรา Water Duck ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ขอฝากทีมของพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคณะกรรมการทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ